ชุมทางคนกล้าตาย โดยสยมภูทศพล ผมมีความจำเป็นต้องขออภัยผู้ที่มีความเกี่ยวข้องอยู่ในหนังสือเล่มนี้ไม่ว่า จะเป็นผู้กองสิงห์ร้อยโทปิ่นพันธ์พิเศษ หรือทหารรับจ้างบางคนซึ่งเคยออก ปฏิบัติการร่วมกับผมในแผนการรบที่นองเลือดครั้งนั้น มันเป็นความจำเป็นที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆที่ผมต้องทำเช่นนั้น ผมไม่มีทางดัดแปลงแก้ไขชื่อบุคคลสถานที่ที่เกิดเหตุให้ผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริงได้ เรื่องทุกชุดของผมเป็นเรื่องจริงฉะนั้นผมจะต้องยึดเอกลักษณ์อันนี้ไว้เป็นบรรทัดฐานในการเขียนเรื่องของผมต่อไป นี่คือเหตุผลของคนเขียนหนังสือที่มีชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้าย เปื่อยที่ไม่รู้วันตายของตัวเอง สยมภูทศพล ชุมทางคนกล้าตายตอนที่หนึ่ง เสียงติ๊กๆของนาฬิกาดังขึ้นมาเบาๆสม่ำเสมอกัน เสียงของมันดังก้องอยู่ในโสตประสาทของผมอยู่ตลอดเวลา แม้แต่ในขณะเดินท่อมๆอยู่บนผิวสะพานในขณะข้ามแม่น้ำงึม เสียงของมันคล้ายๆกับจะติดตามจังหวะการเดินของผมอยู่เสมอ อีกห้าชั่วโมงระเบิดเวลาจะทำงาน สะพานใต้น้ำของ ซี ไอ เอ ที่ผมประเมินราคาไม่ถูกจะถึงการพินาศด้วยน้ำมือของผมเชียวหรือนี่ กำลังพล ยี่สิบสี่ คนจากหมู่ที่ห้า กองร้อยที่สอง ของกองพันหกหนึ่งหก ที่มาเสริมกำลังใหม่พรั่งพร้อมด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ครบครัน เอ็ม เจ็ดสิบสอง หรือจรวดแมกนิโตรวมทั้งสิ้น เก้าสิบหก กระบอก ปืนกลเบา เอ็ม หกสิบ หนึ่ง กระบอกพร้อมด้วยกระสุน สิบ หีบ นอกจากนั้นก็มีวิทยุสนามและ พี อาร์ ซี เจ็ดสิบเจ็ด ครบถ้วนตามอัตรากำลังพลระดับกองร้อยทหารราบทุกประการ หลังจากเสียเวลาในการข้ามสะพานใต้น้ำเกือบ สี่สิบห้า นาที พวกผมก็เริ่มเคลื่อนขบวนออกเดินทางในลักษณะแถวตอนเรียงสอง ทหารรับจ้างหกคนซึ่งทำหน้าที่ชุดลาดตระเวนเคลื่อนที่ล่วงหน้าไปก่อนแล้ว พร้อมด้วยวิทยุที่เพิ่งได้รับการเบิกทดแทนมาอย่างสดๆร้อนๆ สองข้างทางของเส้นทางเหนือบริเวณพื้นที่ที่ต้องสงสัยถูกตรวจค้นอย่างละเอียดถี่ถ้วน สองชั่วโมงให้หลังทหารชุดลาดตระเวนก็ค้นพบร่องรอยของข้าศึกในบริเวณหุบร่องน้ำใกล้ๆกับเส้นทางดังกล่าวนั่นเอง ชุดลาดตระเวนส่งรหัสวิทยุให้ผมขึ้นไปสมทบ ผมกับจ่าสรศักดิ์และทหารคุ้มกันอีกสามคนเร่งฝีเท้าขึ้นไปสมทบชุดลาดตระเวนใน ยี่สิบ นาทีต่อมา ทหารรับจ้างและแมวอพยพหยุดพักประจำชั่วโมงบนเส้นทางดังกล่าวนั่นเอง อาหารเย็นจากห่อเรชั่นถูกประกอบขึ้นมาด้วยความอร่อยอร่อยเป็นมื้อแรก แกงส้มแกงจืดเห็ดหูหนูสำเร็จรูปถูกปรุงขึ้นมาใหม่ด้วยฝีมือของพ่อครัวจำเป็น กองไฟหลายสิบกองถูกจุดขึ้นมาเพื่อหุงหาอาหาร ควันไฟลอยคละคลุ้งมองเห็นในระยะเป็นสิบสิบกิโลเมตร ในบริเวณหุบร่องน้ำที่อยู่ต่ำจากขอบถนนลงไปในป่าค่อนข้างทึบเบื้องล่าง รอยเท้าของมนุษย์ปรากฏอยู่บนพื้นทรายมองเห็นเป็นทางยาวทหารรับจ้างชุดลาดตระเวนคุกเข่าลงพินิจพิจารณาอยู่ชั่วครู่ ก็หันมากระซิบกับผมพร้อมกับสอดสายตามองไปรอบๆบริเวณป่าทึบอย่างระมัดระวัง รอยเท้าของไอ้แก้ว จำนวนกำลังพลไม่น้อยกว่าสี่คนขึ้นไป ลักษณะของรอยเท้ามุ่งหน้าไปทางทิศเดียวกับพวกเรา ผมคิดว่าคงจะเป็นชุดลาดตระเวนของพวกมันซึ่งคงจะล่วงหน้าไปแล้วไม่ต่ำกว่า ห้าถึงหก ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย ผมขยับเข้าไปคุกเข่าแล้วก้มลงไปพิจารณารอยเท้าที่มองเห็นชัดเจนจนผิดสังเกตนั้นด้วยความเคลือบแคลงใจ มันชัดเจนเหมือนกับพวกมันมีเจตนาที่จะสร้างรอยเท้าให้พวกเราตรวจการพบยังไงอย่างนั้น จากประสบการณ์ที่ผมเคยห้ำหั่นกับพวกมันมาอย่างชนิดท่วมเลือด ทำให้ผมไม่กล้าพอที่จะวินิจฉัยรอยเท้าของพวกมันได้อย่างง่ายๆพอผมสังเกตดูชั่วอึดใจก็พบสิ่งผิดปกติบนรอยเท้าของมันเข้าอย่างบังเอิญ รอยเท้าทุกรอยปรากฏว่า ตรงบริเวณส้นเท้าปรากฏรอยบุ๋มลึกอันเนื่องมาจากน้ำหนักตัวกดถ่วงลงไปมากกว่าส่วนอื่น ส่วนบริเวณปลายนิ้วเท้ารอยจางหายไปจนสังเกตเห็นความแตกต่างได้ชัด มันเป็นลักษณะที่ผิดแปลกไปจากลักษณะการเดินตามปกติอย่างสิ้นเชิง ซึ่งตามปกติแล้วคนเราเวลาเดินไปข้างหน้าน้ำหนักตัวจะต้องกดลงที่บริเวณปลายเท้า ร่องรอยที่ทิ้งเอาไว้จะต้องมองเห็นลึกหรือรอยบุ๋มบริเวณปลายนิ้วเท้าอย่างชัดเจน แต่จากร่องรอยดังกล่าวผมสรุปในทฤษฎีของผมได้ในทันที ไอ้แก้วเล่นลูกไม้ต้มชุดลาดตระเวนของผมด้วยการเดินถอยหลังเข้าให้แล้ว พวกมันเจตนาที่จะสร้างรอยเท้าเอาไว้เพียงเพื่อจะอำพรางทิศทางการเคลื่อนที่ของพวกมันอยู่ในที ทุกคนในชุดลาดตระเวนลงความเห็นว่าทหารเวียดนามเหนือเคลื่อนที่ไปยังทิศทางเดียวกับพวกเรา ผมคนเดียวยืนยันว่าขณะนี้ทหารเวียดนามเหนือย้อนตลบหลังเข้ามาเกาะขบวนของพวกเราเสียแล้ว ขณะนี้ถ้าผมเดาไม่ผิดขบวนทหารรับจ้างและแมวอพยพตกอยู่ในสายตาของพวกมันอย่างสิ้นเชิง เวลาและโอกาสเท่านั้นที่พวกมันคอยจ้องที่จะถล่มพวกเราเป็นการแก้แค้นอยู่ทุกขณะ ทหารทุกคนเริ่มคอยตามเหตุผลของผมและแล้วแผนการลวงทหารเวียดนามเหนือจากสมองช่วยๆของผมก็ได้เริ่มต้นขึ้น ผมกำชับชุดลาดตระเวนให้รักษาความลับในการที่พบสิ่งผิดปกติของทหารเวียดนามเหนืออย่างเคร่งครัด ต่อจากนั้นผมออกคำสั่งให้ชาวแมวทั้งหมดเคลื่อนที่ออกไปยังถนนหักมุมข้อศอกเบื้องหน้า ซึ่งอยู่ห่างออกไปจากจุดที่ผมกำลังพักรับประทานอาหารเย็นประมาณหนึ่งกิโลเมตรและกำชับให้ชาวแมวพักแรมณบริเวณดังกล่าว ก่อนตะวันตกดินผมสั่งให้ทหารรับจ้างทุกคนสร้างเต็นท์สนามด้วยผ้ากันฝนปันโจเรียงรายกันเป็นพืชอยู่บนถนน กองไฟถูกจุดขึ้นมาอย่างกับมีการเฉลิมฉลองเสียงทหารรับจ้างคุยกันเอตโรได้ยินไปไกลเกือบห้าร้อยเมตร ตะวันลับเหลี่ยมเขาไปแล้วบรรยากาศรอบด้านมัวซัวอย่างรวดเร็ว จักจั่นแมลงกลางคืนขยับปีกกรีดสำเนียงกังวานไปทั่วพงไพร ไฟที่ทหารรับจ้างเจตนาจุดเอาไว้สว่างโพลนอยู่ท่ามกลางความมืด จากลักษณะดังกล่าวถ้าเป็นผมเป็นชุดลาดตระเวนของทหารเวียดนามเหนือผมจะต้องเข้าใจว่าขบวนเดินทางชุดนี้จะต้องพักแรมคืนณบริเวณดังกล่าวอย่างแน่นอน สิบเก้านาฬิกาท่ามกลางความมืดสลัวของบรรยากาศรอบด้าน ทหารรับจ้างคลืบคลานลงข้างทางอย่างเงียบเคียบ แล้วค่อยๆเคลื่อนที่ขึ้นไปวางแนวอยู่บนสันเนินซึ่งอยู่สูงขึ้นไปจากที่พักแรมเกือบห้าสิบเมตร หนึ่งชั่วโมงเต็มๆที่พวกผมปีนเขาขึ้นไปด้วยความระมัดระวังแต่ละก้าวแต่ละคืบเต็มไปด้วยความลำบากแทบเลือดตากระเด็น จากระยะทางบนแผนที่เหลือประมาณห้ากิโลเมตรก็จะถึงสนามบินนาซู ระยะขนาดนี้ถ้าพวกผมออกเดินทางรวดเดียวในตอนกลางคืนด้วยอัตราการเดินทางตามปกติ ไม่กี่ชั่วโมงผมก็จะถึงชานเมืองนาซูได้อย่างสบาย การเดินทางเข้าสู่นาซูในเวลากลางคืนอันตรายอันดับแรกก็คือการเข้าใจผิดระหว่างยามรักษาการกับทหารของผม อันดับต่อไปก็ทหารเวียดนามเหนือซึ่งเกาะหลังทหารของพวกผมมาติดๆอาจจะสวมรอยปะปนเล็ดลอดเข้าไปในสนามบินก็ได้ ความไม่แน่ใจตัวเองพุ่งขึ้นมาในห้วงคิดความเชื่อมั่นในทฤษฎีเริ่มบังเกิดความลังเลใจ อา ทฤษฎีของผมจะถูกต้องไหมหนอ หรือว่าเหตุผลของทหารรับจ้างชุดลาดตระเวนเป็นฝ่ายถูกต้องที่แท้จริง ขณะนี้ทหารเวียดนามเหนือชุดนั้นคงจะเดินอกตั้งเคลื่อนที่เข้าไปซุกซ่อนอยู่ในเมืองนาซูเรียบร้อยแล้วกระมัง บางทีความเชื่อมั่นตัวเองเกินไปของผู้บังคับบัญชาก็อาจพาทหารไปพบกับความวิบัติอันใหญ่หลวง ซึ่งคาดไม่ถึงก็อาจจะเป็นได้ ผมกัดฟันสลัดความคิดที่ฟุ้งซ่านออกไปจากสมอง ยกนาฬิกาพายน้ำขึ้นมาดู ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีพอดิบพอดี แสงไฟจากที่พักแรมของผมสิ้นแสงไปตั้งเกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว ทหารรับจ้างที่อยู่ใกล้ๆกับผมฟุบหน้าลงกับพื้นทำเสียงอึกอักอยู่ครู่หนึ่งก็จามออกมาเต็มแรง ในเวลาเดียวกันนั่นเองก็ปรากฏแสงสว่างแวบขึ้นมาสองจุดซ้อนทางเบื้องหน้าของผมเหนือจุดพักแรมขึ้นไปประมาณห้าสิบเมตร แสงสว่างเหมือนกับผีปุ่งใต้วิ่งออกจากพื้นที่ดังกล่าวตรงลงมายังจุดพักแรมของผมด้วยความเร็วจนดูแทบไม่ทัน บึ้ม บึ้ม จรวด อาร์ พี จี สองนัดซ้อนๆถล่มลงไปยังจุดพักแรมของผมเกือบจะพร้อมๆกัน เสียงระเบิดอันรุนแรงกลบเสียงจามของทหารรับจ้างไปโดยสิ้นเชิง จากแสงไฟที่เกิดขึ้นจากอำนาจระเบิดทำให้เต็นท์สนามที่ตั้งเรียงรายเป็นแถวๆอยู่นั้นหลุดลอยขึ้นมาจากพื้นถนนเหมือนกับโดนพายุหมุน มันกระเด็นคว้างอยู่ชั่วครู่ก็ปลิวแวบลงไปข้างทาง บึ้ม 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 คราวนี้ไม่ใช่อำนาจระเบิดจากฝีมือข้าศึกของข้าศึกหรอกครับ เสียงระเบิดที่กระหึ่มขึ้นมาในขณะที่เต็นท์สนามถอนรากถอนโคน หลุดปลิวออกไปนั้นมันได้ดึงเอาลูกระเบิด เอ็ม ยี่สิบหก ที่พวกผมถอดสลักนิรภัยออกเรียบร้อยแล้วหลุดปลิวตามออกไปด้วย ด้วยกรรมวิธีอย่างง่ายๆที่ทำให้แผนลวงของผมสมบทสมผลยิ่งขึ้น ผมสั่งให้ทหารรับจ้างถอดสลักนิรภัยของลูกระเบิดออกแล้วหาวัตถุหนักพอสมควรทับลูกระเบิดเอาไว้ แรงระเบิดของจรวด อาร์ พี จี ผลักดันวัตถุที่วางทับ เอ็ม ยี่สิบหก หลุดออกไป ลูกระเบิดจึงทำงาน เสียงระเบิดแทรกขึ้นมาย่อมทำให้ทหารเวียดนามเหนือคาดว่าการยิงของเขาคงได้ผล วัตถุระเบิดทุกชนิดของพวกเราคงจะโดนทำลายลงหมดสิ้นแล้ว ปัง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  ปัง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  ปัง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  ปืนกลหนักชนิดหนึ่งยิงระรัวเป็นจังหวะจะโคนด้วยช่วงการยิงครั้งละห้านัดครางระงมอยู่เหนือแนวขึ้นไปข้างบน กระสุนส่องแสงสีเขียวเข้มพุ่งปราดผ่านศีรษะผมลงไปเบื้องล่างเป็นสาย ทหารเวียดนามเหนือแอบเข้ามาตั้งรังปืนกลหนักอยู่บนศีรษะของเรานี่เอง ความมืดและการระมัดระวังในขณะเคลื่อนที่ทำให้พวกผมปลอดจากสายตาของพวกมันไปอย่างหวุดหวิดเต็มที จากสภาพของเหตุการณ์ที่ผมมองเห็น ถ้าพวกผมไม่ล่วงรู้แผนการของพวกมันมาก่อนเชื่อขนมแก้วกินก่อนก็ได้ว่าในคืนนี้พวกผมต้องแหลกลานไม่มีชิ้นดีเลยทีเดียว ทหารเวียดนามเหนือตั้งอาวุธหนักเป็นสามจุดในลักษณะแบบสามเหลี่ยมดำเท่า ที่หันมุมแหลมเข้าหาแนวของผมส่วนอีกสองจุดอยู่เยื้องออกไปยังฟากถนนเบื้องหน้า ด้วยลักษณะการยิงประสานกันลงมาจากเบื้องสูงเช่นนี้ แล้วมันจะมีอะไรเหลือ เสียงจรวด อาร์ พี จี ปืนกลหนักลูกระเบิด เอ็ม ยี่สิบหก ปืนอากา แผดเสียงคางระงมประสานกันขึ้นมาจนฟังไม่ได้สับ เต็นท์สนามกระจุยกระจายราบเป็นหน้ากอง ความลำพองใจที่พวกมันยิงถล่มจุดพักแรมของพวกเราแหลกลาน ทำให้พวกมันลืมสิ่งหนึ่งไปอย่างถนัดใจ พวกมันลืมคิดไปว่า ทำไมจึงไม่มีเสียงปืนยิงต่อสู้มาจากเต็นท์สนามแม้แต่นัดเดียว สิ่งเล็กๆน้อยๆที่มองข้ามกันแบบนี้มักจะทำให้หน่วยทหารที่มีประสิทธิภาพยอดเยี่ยม พังกันมานักต่อนักแล้ว สามสิบนาทีผ่านไปอย่างเชื่องช้า สามสิบนาทีที่ทหารเวียดนามเหนือระดมยิงเต็นท์สนามของพวกผมอย่างชนิดต่อเนื่องกันโดยไม่ได้หยุดพัก อาร์ พี จี ชุดสุดท้ายไม่น้อยกว่าสิบลูกกระหน่ำจุดพักแรมของพวกผมเป็นการสั่งลา กระสุนปืนทุกชนิดสงบเงียบลงเป็นปิดทิ้งแสงไฟฉายกระพริบเป็นจังหวะรหัสมอสพุ่งออกจากจุดยิงที่อยู่คนละฟากถนน ผมก็ลมหายใจด้วยความตื่นเต้น ขณะนี้ทหารเวียดนามเหนือกำลังเคลื่อนที่เข้ามาตรวจค้นเต็นท์สนามของพวกเราแล้ว และปัญหาที่ใหญ่หลวงก็คือรังปืนกลหนักที่ตั้งฐานยิงอยู่บนเนินเขาเหนือศีรษะของพวกเรานี่เอง สิบตีอาสาจิตเที่ยงธรรมกับมือพิฆาตอีกสี่คนคลานเข้ามารับอาสาเก็บรังปืนหนักกระบอกนั้น หลังจากวางแผนกันชั่วครู่มือพิฆาตทั้งห้าคนก็คืบคลานขึ้นไปบนเนินอย่างเงียบเชียบ มีเสียงโลหะกระทบกันเบาๆในบริเวณขอบถนนเบื้องล่าง เมื่อผมเพ่งสายตามองดูก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของทหารเวียดนามเหนือคานยั่วเยี้ยอยู่เต็มไปหมด แน่ยิ่งกว่าแน่พวกมันจะต้องทิ้งหน่วยอาวุธหนักซึ่งทำหน้าที่คุ้มกันเอาไว้ณจุดเดิมอย่างแน่นอน ผมมันเกิดอาการภาวะผวังขึ้นมาในปัจจุบันทันด่วน ขณะนี้เวลานี้เป็นโอกาสของผมที่จะยิงถล่มลงไปยังจุดพักแรมเบื้องล่าง และในขณะเดียวกันทหารชุดพิฆาตของผมทั้งห้าคนซึ่งปีนขึ้นไปเก็บรังปืนกลหนักก็กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ข้างบน ถ้าลูกน้องผมพลาดงานทุกสิ่งทุกอย่างก็พังทลายลงไม่มีชิ้นดี เจ้าปืนกลหนักกระบอกนั้นจะต้องหันทิศทางยิงมาทางพวกผมจนแหลกลานเป็นธุลีไปเท่านั้นเอง ไม่มีคราใดที่ผมจะวุ่นวายใจเท่ากับครั้งนี้ ทหารรับจ้างเดนตายอย่างผมจะพบกับจุดจบเอาอย่างง่ายๆบนเส้นทางรกแห่งนี้เจียวหรือนี่ ไม่มีวิธีใดๆที่ผมจะเลือกปฏิบัติอีกแล้วหรือ ร่างของทหารเวียดนามเหนือที่ชุลมุนวุ่นวายอยู่ภายในเต็นท์สนามเบื้องล่าง ทำให้ผมตัดสินใจสั่งยิง เอ็ม เจ็ดสิบสอง ทันทีตามแผนการที่วางเอาไว้อย่างรัดกุม ผมจะใช้ เอ็ม เจ็ดสิบสอง สิบกระบอกยิงทำลายที่ตั้งอาวุธหนักของข้าศึกที่อยู่บนเนินเหนือของถนนตามที่หมาย ที่ล็อกเอาไว้แล้วในขณะที่สังเกตเห็นแสงไฟตั้งแต่ข้าศึกเริ่มระดมยิง เอ็ม เจ็ดสิบสอง ชุดที่สองอีกสิบห้ากระบอกยิงถล่มจุดพักแรมในลักษณะการยิงด้วยระยะห้าเมตรต่อหนึ่งนัด ทั้ง เอ็ม หกสิบ ทั้งสามกระบอกประสานการยิงคลุมพื้นที่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นจุดพักแรมหรือว่าที่ตั้งอาวุธหนักของข้าศึก ให้ทั้งหมดอยู่ในดุลยพินิจของพลยิงซึ่งเกณฑ์สงครามพอสมควร สำหรับปืนกลหนักกระบอกนั้นผมไม่มีโอกาสที่จะวางแผนเอาไว้เสียแล้ว เหมือนกับโชคมันจะอุ้มสม มนุษย์เดนตายอย่างผมให้มีชีวิตยืนยาว เพื่อผจญกับสงครามลาวที่เสงเคงอีกต่อไป ผมมองเห็นประกายไฟสีส้มสว่างแวบอยู่เหนือศีรษะเสียงระเบิดที่ผมจำได้อย่างฝังจิตฝังใจดังแหวกความเงียบขึ้นมาก้องขุนเขา ใช่ครับมันเป็นเสียงระเบิดผิวเกลี้ยงชนิด เอ็ม ยี่สิบหก อันทรงอานุภาพที่พวกผมใช้กันในปัจจุบันนั่นเอง ยิ่งไปกว่านั้นก็ยังมีเสียงปืน เอ็ม สิบหก ระรัวเป็นเสียงข้าวตกแตกครางระงมอยู่ไม่น้อยกว่าสองแมกกาซีนขึ้นไป ที่หมายตามแผนยิง ผมแหกปากตะโกนลั่นบัดนั้นเองดนตรีสงครามก็กระหึ่มขึ้นมาเหมือนกับได้นัดกันเอาไว้ หากระสุน เอ็ม สิบหก พรั่งพรูออกจากลำกล้องด้วยระบบออโต้ เอ็ม หกสิบ สายลำกล้องไล่เดี้ยตั้งแต่บริเวณหัวเต็นท์สนามยันท้ายสลับกันไปมาทั้งสามกระบอก เอ็ม เจ็ดสิบสอง ถล่มโคมลงไปลูกแล้วลูกเล่า ในช่วงระยะการยิงที่แม้แต่หนูก็ไม่เหลือหลอ เป้าหมายอาวุธหนักของข้าศึกโดนถล่มอย่างไม่ทันรู้ตัว เอ็ม เจ็ดสิบสอง ถูกระดมยิงออกไปอย่างจักรผันลูกแล้วลูกเล่า ที่สลับยิงถล่มขึ้นไปโดยไม่ปล่อยโอกาสให้ข้าศึกตั้งหลักแม้แต่วินาทีเดียว ปัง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  เสียงปืนกลหนักคำรามขึ้นมาอย่างหูดับตับไหม้ ชั่วอึดใจมันก็เงียบเป็นปิดทิ้งพร้อมๆกับมีเสียงตะโกนแหวกเสียงระเบิดเข้ามาได้ยินแว่วๆบิ๊กแมนปืนกลหนัก ห้องลุกเลื่อนแตกผมขออนุญาตลงไปข้างล่างครับ โอเคน้องชายลงมาโลด ผมตะโกนตอบขึ้นไปพร้อมกับตะแคงปืน เอ็ม สิบหก ให้แมกกาซีนขนานกับพื้นขยับมือซ้ายที่กำครอบท่อแก๊สให้หลวมเหนี่ยวไกด้วยระบบอัตโนมัติเต็มตัว จากลักษณะการยิงที่พิเรนพิเรนแบบนี้ทำให้เกิดแรงเหวี่ยงขึ้นมาในขณะลูกกระสุนออกจากปากลำกล้อง แรงเหวี่ยงทำให้ปืนส่ายออกไปเป็นมุมกว้างโดยไม่ต้องออกแรงบังคับ ให้ตายเถอะครับการยิงอัตโนมัติเต็มตัวแบบนี้อร่อยอร่อยที่สุดในชีวิตมองเห็นแม้กระทั่งปลอกกระสุนที่กระเด็นฉิวขึ้นมาเป็นแถวๆอย่างถนัดหูถนัดตาขออย่างเดียวอย่าไปยิงในขณะที่กำลังเกิดการปะทะกับข้าศึกในระยะเกินร้อยเมตรเป็นเด็ดขาด ระยะขนาดนั้นเราจะต้องจั่วกับมันด้วยระบบกึ่งอัตโนมัติอันเป็นระยะที่ เอ็ม สิบหก ทำงานอย่างนิ่มนวลที่สุด โดยที่ปืนไม่ส่ายจนวิถีกระสุนพลาดจากเป้าหมายเป็นบาวา เท่าที่ผมยิงพิเรนพิเรนแบบนี้ก็ไม่ใช่อะไรหรอกครับ สภาพของเหตุการณ์ที่ผมกำลังเป็นต่อข้าศึกอยู่ในขณะนี้ทำให้ผมเกิดอาการลำพองใจและมันขึ้นมาอย่างปัจจุบันทันด่วน ท่านผู้ฟังน่าจะเห็นใจผมบ้างนะครับหลายต่อหลายครั้งที่ผมโดนไอ้แก้วไล่จวกไล่ขยี้ จนต้องวิ่งหนีอย่างชนิดขี้หดตดหาย เมื่อมีโอกาสล่าพวกมันบ้างก็ขอเป็นพระเอกหนังไทยสักเรื่องนะครับ ไม่มีเสียงปืนยิงโต้ตอบจากทหารเวียดนามเหนือแม้แต่นัดเดียว เฮ็ดท่อพวกมันจะโงหัวขึ้นมายิงสู้กับพวกผมได้ยังไงกัน ทั้งจรวดเอ่ยปืนกลเอ่ย เอ็ม สิบหก เอ่ยยิงถล่มเข้าใส่เป็นพายุบุกแคมแทบจะไม่มีเวลาหยุดหายใจแบบนี้ ขืนพวกมันสะเอะหน้าขึ้นมาจากที่กำบังก็ สวัสดียมพบาลกันเท่านั้น บอกกับใครก็คงหัวเราะผมยิง เอ็ม สิบหก หมดไป สี่สิบ แม็กพอดิบพอดี กระสุน เจ็ดร้อยยี่สิบ นัดหายวับไปในชั่วพริบตา ผมเล่ามาถึงตรงนี้บางทีท่านผู้ฟังและท่านผู้ที่สนใจในอาวุธปืนคงจะเอะใจ ร้องขึ้นมาว่าเอ๊ะก็กระสุนหมดไปตั้งสี่สิบแม็กจำนวนกระสุนมันก็ต้องมีแปดร้อยนัดถ้วนๆไม่ใช่เหรอ ครับถูกต้องครับตามหลักทฤษฎี เอ็ม สิบหก มีแมกกาซีนบรรจุกระสุนได้สองชนิดคือยี่สิบนัดและสามสิบนัด อย่างที่ผมใช้ในสมรภูมิลาวส่วนมากใช้แบบยี่สิบนัดครับ และตามความเป็นจริงไม่มีทหารรับจ้างคนไหนอุตริบรรจุลูกกระสุนครบตามจำนวนยี่สิบนัดหรอกครับ ขัดข้องแหนบส่งกระสุนไม่มีแรงป้อนลูกเข้ารังเพลิง เกิดอุบัติเหตุดังกล่าวบ่อยครั้งในการยิงต่อสู้ข้าศึกในระยะประชิดตัว เรื่องทั้งเรื่องทหารรับจ้างก็เลยบรรจุกระสุนลงไปในแมกกาซีนเพียงสิบแปดนัดเท่านั้นเอง หนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีที่พวกผมระดมยิงพวกมันอย่างบ้าคลั่ง สามนาฬิกาห้านาทีกระสุนทุกชนิดเงียบเสียงลงเป็นปลิดทิ้ง ผมออกคำสั่งทางวิทยุ เอช ที ทู ให้กระแทกแฟร์กระทุ้งขึ้นไปอย่างชนิดต่อเนื่องกัน แฟร์กระทุ้งลอยฟ่องอยู่บนเส้นทางมรณะแห่งนั้นอำนาจของดวงไฟขนาด ห้าพัน แรงเทียนที่กำลังลอยลงอย่างช้าๆสาดออกไปรอบบริเวณ ความสว่างไสวของมันทำให้บริเวณดังกล่าวสว่างจ้าคล้ายๆกับมีงานเฉลิมฉลอง พรึบ แฟร์กระทุ้งดวงที่สองถูกกระแทกขึ้นไปลอยฟ่องอีกในช่วงระยะที่แฟร์ดวงแรกกำลังจะตกลงมากระทบพื้นพอดิบพอดี จากลักษณะดังกล่าวทำให้พื้นที่สังหารสว่างไสวต่อเนื่องกันอยู่ตลอดเวลา เต็นท์สนามหายไปจากที่เดิมเกือบหมดสิ้น ซากศพของทหารเวียดนามเหนือนอนระเกะระกะอยู่เต็มไปหมด ผมไม่สามารถที่จะเช็คจำนวนของทหารเวียดนามเหนือที่ตายได้ถูกต้อง เนื่องจากศพขาดออกเป็นท่อนๆเกลื่อนพื้นถนนเพื่อความรอบคอบและเพื่อความปลอดภัยผมออกคำสั่งให้ทุกคนสงบเงียบอยู่บนแนวพร้อมกับกระทุ้งแฟร์ขึ้นไปทุกๆสิบนาที ห้านาฬิกาห้าสิบนาทีแฟร์กระทุ้งลอยอันก็เรียบวุฒไม่เหลือหลอ และพร้อมๆกันนั้นรัศมีอันเรืองรองของดวงสุริยะก็ค่อยๆพ้นเหลี่ยมเขาขึ้นมาอย่างอ้อยอิง